ทีนี้เอามือไว้ที่เอว ยกขานะ
เป็นหิน
ตอนนี้ พอเสียงกลองหยุดให้เด็กๆทำท่าเป็นตัวอะไรก็ได้กระต่ายก็ได้เป็นงูก็ได้เป็น
ก้อนหินก็ได้
ซูเปอร์แมนก็ได้เป็นก้อนหินก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะคะตอนนี้ให้ เด็กๆสะบัดมือ ข้างบนข้างบนชูมือขึ้นชูมือขึ้น อ้าว ห้ามลงไปให้ทำท่ายืน